วันนี้ ท่านมาได้รับรางวัลนี้ท่านมีความรู้สึกยังไงครับ
ค่ะดีใจมากเลยค่ะ ทำงานมา 52 ปี
อืม
อายุ 76 ก็ยังทำอยู่เนี่ยนะคะพอได้รางวัลนี้ก็ชื่นใจ แต่ว่าเป็นเพราะว่าลูกศิษย์ นะคะ วันนี้ดีใจที่มากับลูกศิษย์หลายคนค่ะ เป็นลูกศิษย์ที่มาจาก โรงเรียนอำนวยศิลป์
อ๋อ
ค่ะค่ะดิฉันเป็นอาจารย์ใหญ่ อดีตอาจารย์ใหญ่โรงเรียนอำนวยศิลป์
กี่ปีแล้วครับ
อ๋อเป็นครูใหญ่ 15 ปี แต่ว่าทำงานที่อำนวยศิลป์ 35 ปีค่ะค่ะนะ
เป็นท่านชื่ออะไรครับเนี่ย
ผมชื่อพิบูลอัดหฤหรรษ์ปราการเป็นคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ
วันนี้ท่านได้รับรางวัลนี้ท่านมีความรู้สึกยังไงครับ
ความรู้สึกก็คือ ภาคภูมิใจและก็เป็นเกียรติ
อืม
ประวัติกับตัวเองครับ
โอเคครับ และคุณประโยชน์นะครับทำอะไรให้คุณประโยชน์บ้างครับ
ก็คุณประโยชน์ที่ได้ทำให้ ก็ ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศและต่างประเทศ
อืม
ช่วย แนะนำ ด้านความปลอดภัย
อืม
แนะนำด้าน ความสะอาด
อืม
แนะนำด้าน ดูแลเราเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้องดูแลชาวต่างชาติให้ดี
ขอเสริมนะครับในฐานะประเทศไทยเนี่ยรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นรายได้หลักของประเทศแล้ว เพราะฉะนั้นประชาชนทุกคนเนี่ย เป็นในฐานะที่เป็นเจ้าภาพ เมื่อมีแขกมาเยือนก็ต้องต้อนรับขับสู้อย่างดี ดูแลความปลอดภัยให้เขานะครับ แล้วก็แนะนำในสถานที่ท่องเที่ยวเขานะครับยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ และสิ่งเหล่านั้นก็จะกลับคืนมาสู่มาตอบแทนพวกเราเองนะครับ เป็นรายได้เข้าประเทศไทยนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยได้รับรางวัล ต้นแบบผู้บริหารภาคเอกชนดีเด่นนะครับ ก็ ทำธุรกิจ โรงงานผลิตเพชรพลอยนะครับ เคยได้รับรางวัลเคยได้รับเลือกให้ทำมงกุฎนางสาวไทยนะครับ แล้วก็เคยรับเลือกให้ทำ เป็นผู้ผลิต แบบจำลองทองคำ แบบจำลองรัฐสภาทองคำเพื่อน้อมเกล้าถวายสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะครับ เมื่อปลายปี 56 ซึ่งพระยศสมัยนั้นท่านเป็นพระบรมโอรสาธิราชครับ ก็ได้รับรางวัลนี้ ผม ก็รู้สึกความภาคภูมิใจเป็นรางวัลแห่งการมานะอุตสาหะและความซื่อสัตย์ในวิชาชีพนะครับ ก็จะได้ตอบแทนให้กับสังคมตามวาระโอกาสที่มีโอกาสต่อไปนะครับ ทุกโอกาสครับ ขอบคุณครับ